พี่ฉอดเปิดใจให้สัมภาษณ์นางเอกคนนี้โผล่ร่วมงานด้วยจริงไหม พี่ฉอดสายทิพย์ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์แล้ว เรียกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนกำลังใจจดใจจ่อกันมาพักใหญ่กับกระแสอักษรย่อนางเอกวิบวับเตรียมผันตัวเป็นอิสระและรับเล่นละครกับค่ายละครชื่อดัง ซึ่งงานนี้นางเอกสาวสวยวิกหมอชิตทับทิม อัญรินทร์ซึ่งมีข่าวแว่วมาว่าเตรียมร่วมงานกับค่ายเชน2561 ล่าสุด Follow IG พี่ฉอดสายทิพย์และคุณเอสวรฤทธิ์แล้ว แต่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลใดๆเพิ่มเติมว่าจะเป็นละครเรื่องอะไรและช่องไหน คืบหน้าล่าสุดฉอดสายทิพย์ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่าการติดตาม IG นักแสดงตนมองว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันคนในวงการบันเทิง ส่วนกระแสข่าวจะทำงานร่วมกันหรือไม่นั้น ทางผู้จัดไม่พูดถึงรายละเอียดใดๆ เพราะปัจจุบันนางเอกสาวยังคงมีสัญญาผูกมัดกับทางต้นสังกัด ซึ่งทางเชนส์ยินดีร่วมงานกับนักแสดงทุกคนเสมอ